รัฐวัฒน์จัดให้
เชิญครับคุณเตอร์ก้าบดีกัญจาลึกครับกรรมการผู้จัดการ ผู้จัดละครนะครับแล้วก็คุณมิ้นท์วรันรักษ์พรปวีวรกุลกรรมการผู้จัดการและพัฒนาศิลปินบริษัท
ครับ
M4 Entertainment ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ
และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับพี่เวสป้าอิทธิพลเสนีวงศ์ณอยุธยากรรมการผู้บริหารและผู้จัดการครับบริษัท
ครับผม
MaxxFourteen Entertainment ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นครับวันนี้เรายังได้รับเกียรตินะฮะจากพี่โบ๊ท Seven Day Crazy ครับซึ่งรับหน้าที่เป็นตำแหน่งนะฮะ Executive Producer ด้วยนะครับที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเราบนเวทีพี่โบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวรอพี่เวสป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
โอเคพูดคุยก่อนจริงๆแล้วต้องบอกว่าตำแหน่ง Executive Producer ของเรายังมีอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณปราโมทวิเลปนะ
ครับผมธุรกิจที่เป็น
เมื่อวาน
Magnet เนี่ยอันนี้ขออนุญาตสอบถามพี่เติร์แล้วก็พี่มินละกัน
ครับ
ครับผม
นะครับว่าธุรกิจที่เป็น Magnet สำคัญของทาง M4 Entertainment เนี่ยงานอะไรยังไงบ้างครับพี่เติร์
เราจุดแข็งของเราคือการผลิตซีรีส์ที่มีกลิ่นอายความเป็นละคร
ครับผม
จังหวะที่เรานำเสนอเนี่ยจะสนุกสนานแล้วก็มีหลากหลายรสชาติครับครับผม
ครับของพี่มินนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นศิลปเป็นผลงานเพลงนะครับแล้วก็งานดนตรีพี่มินมีความคิดเห็นยังไงกับเขาเรียกว่าเป็น magnet สำคัญของทางฝ่ายผลงานเพลงครับพี่มินครับ
คือมิ้นท์เนี่ยก็จะดูด้านเพลงเป็นหลักนะคะใช่ก็คือมิ้นท์เนี่ยก็เอาประสบการณ์จากที่ตัวเองมีและได้ไปสะสมมาจากประเทศเกาหลีเนี่ยแหละค่ะมาถ่ายทอดให้น้องๆอีกต่อหนึ่งแล้วกันเนาะมันมีทั้งบางข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะเราก็พยายามเอามาปรับใช้ให้เข้ากับประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็พัฒนาน้องๆในประเทศไทยให้เก่งยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม อ่า ครับผม
แต่ตอนนี้ฮะเรามีอีกหนึ่งศิลปินครับที่เมื่อกี้ผมเกริ่นเอาไว้ว่าเป็น
เรียกได้ว่า
Executive Producer นั่นเองครับเขามาถึงแล้วด้วยพี่โมดวิเลปนะเชิญครับมา
ครับผม สวัสดีครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับโอ้โห นี่นะฮะที่ผมบอกเอาไว้ครับว่า MaxxFourteen Entertainment เป็นค่ายน้องใหม่แต่ถ้าสมมติเกิดว่าเราเห็นโฉมหน้าของผู้บริหารทั้ง3ท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ต้องบอกครับว่าไม่มีคำว่าน้องใหม่ต่อไปแล้วด้วยประสบการณ์ทำงานอย่างพี่เวสป้าเอ่ยแต่งเพลงให้ของประเทศไทยเยอะแยะมากมาย
ครับผม
นะฮะรวมทั้งพี่โมดของเรานะครับพี่โบ๊ทนี่ก็เป็นนักร้องวงร็อกที่ถ้ามีการจับรางวัลในงานปาร์ตี้วงเขาถืออันดับต้นๆขอถามพี่เวสป้าในฐานะของเป็นผู้บริหารค่ายหน่อยแล้วกันครับพี่เวสป้าครับวันนี้เรามาเป็นผู้บริหารค่ายแล้วครับผมอยากทราบว่า MaxxFourteen Entertainment มีที่มาที่ไปยังไงครับผม
ครับจริงๆแล้ว ศิลปินและโปรดิวเซอร์ยุค 90 เนี่ยเราก็ยังรวมตัวสร้างสรรค์ผลงานกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยปราโมทเห็นไหมเพลง Move On ใครเคยได้ยิน Move On บ้างครับ
Move on ครับ Move on
นะครับแล้วก็เราก็ ยังมีพันวรการยังมีศิลปิน
ครับ
พี่เอ็มนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เราก็ยังสร้างสรรค์ผลงานกันเสมอและ ตอนนี้เรามา จอยกันนะครับในการสร้าง MaxxFourteen ขึ้นมา ซึ่งส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่ไปด้วยนะทำเพลงให้กับเด็กรุ่นใหม่อีกหลายๆคน เพราะว่าถึงเราจะเป็นรุ่นก่อนแต่เราก็อยากมีสัมพันธ์กับวัยรุ่นอยู่นะครับ
ที่มาที่ไปอะครับของค่าย MaxxFourteen พี่เวสป้ามีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับที่มาที่ไปก็คือเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ
ครับ
จาก Wellgate Distribution นะครับ
ครับผม
ตบมือให้ Wellgate หน่อยครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณเห็นตามร้านขายยาเลยผลิตภัณฑ์Maxwell
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะนอกจากที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงแล้ว เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาด้วย
ว่านอกจากว่าเราจะมอบความสุขด้วยเสียงเพลงแล้ว เรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลสุขภาพให้กับผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาถาม
ถูกต้อง ครับ
Executive Producer ของเราทั้งสองท่านหน่อยละกัน
อ๋อ ครับผม
พี่โมดจากที่เราเป็นนักร้อง วันนี้เราผันตัวเองมาเป็น Executive Producer มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่โมดครับ
ก็คือตอนนี้เราก็ต้องคิดให้กว้างขึ้น แล้วก็มองให้ทันสมัยแล้วก็เอา
ครับ
ภาพเก่าๆกับภาพใหม่ๆมารวมกัน แล้วก็การแต่งเพลงเราก็ต้องขึ้นสกอร์ให้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ ช่วยแนะนำน้องๆพี่ๆอะไร
แชร์ประสบการณ์ใหม่
ผมก็จะเป็นคนพวกตีกรอบเพลง
ๆครับ
ผมเป็นคนเขียนเพลงนะตีกรอบเพลงอะไรแล้วก็ดนตรีก็เพิ่มเข้าไปหน่อยให้ทันสมัย
ครับ
ปรับให้เข้ากับยุคนี้
ครับผม ส่วนพี่โบ๊ทนะครับพี่โบ๊ทครับเราต้องมีการรับมือยังไงบ้าง กับการเป็น Executive Producer
ก็ของผมหลักๆเลยก็คือส่วนใหญ่อยากจะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่าน
ครับ
งานมาซะมากกว่าครับผมก็คือ
ครับ
อย่างผมเองเนี่ยก็เคยทำเองทั้งเป็นศิลปินที่แบบอิสระด้วยแล้วก็เคยมีสังกัดค่ายมาก่อนด้วยแล้วก็คือแบบ ใช้ประสบการณ์พวกนี้มาแนะนำกับศิลปินน้องๆที่จะมาอยู่ในสังกัดเนี่ยครับผมก็ใช้ความแบบมีพี่ๆที่ นักเขียนเพลงนี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมก็อาศัยที่ว่าเราพยายามเข้าใจในวัยรุ่น
อือหือ
ใหม่ๆอย่างพวกวงดนตรีพวกนี้ครับผมก็คือ
ครับ
ผมจะมาทางด้านนี้แล้วก็เข้าใจคือพยายามจูนปรับให้กับเข้ากับการทำงานแบบมีระบบค่ายด้วยแล้วก็เขาอาจจะเคยอิสระมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามให้มันเอาตรงเนี้ยมาใช้ครับผม
ครับผม ครับ ครับ เริ่มจากทาง F4 ก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
ก็จริงๆ อย่างที่พี่มิ้นบอกเมื่อสักครู่พี่มิ้น
ครับ
บอกเมื่อสักครู่นะครับ จริงๆนี่การมารวมตัวในครั้งนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าต่างฝ่ายต่างถนัดในเพลงคนละรูปแบบ
ครับ
อย่างคนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยบอกเลยว่าใครอยากมาอยู่กับครูสุดโหดนะฮะที่ผ่านประสบการณ์เดบิวต์มาจากประเทศเกาหลีแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามาทางนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะพัฒนานะฮะ skill ในทุกๆด้านให้กับน้องๆครับ
ครับผมและทางพี่เวสป้าเลยครับ
ก็ต่อไปศิลปินไทยก็ มีที่ที่จะเพาะบ่มนะครับ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Max 14 นะครับ
ครับ
หรือว่า ทางด้าน Max M4 นะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะส่งเสริมเต็มที่ใครที่คิดว่ามีความสามารถ หรือใครมีเพื่อนมีน้องมีญาติที่มีความสามารถส่งผลงานเข้ามาได้เลยนะครับ ติดตามที่ 2 ค่ายนี้ได้เลยครับ
อื่นใดนะครับวันนี้เนี่ยที่เรามาประกาศเราร่วมมือกันแล้ว
นี่ครับ ครับ
น้องๆที่ชอบไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่เราทั้งสองค่ายพร้อมยินดีและพร้อมสนับสนุนไปด้วยกันครับ
โอ้โหปรบมือดังๆหนึ่งที ไม่ธรรมดา อีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญครับคุณมนตรีมาลัยวงศ์ครับพี่ทศครับผู้จัดการฝ่ายดูแลลูกค้าบริษัทแกรมมี่ และนอกจากนั้นนะครับขอเรียนเชิญครับคุณธำรงวิชชูวงศ์ครับจากค่ายอนุรักษ์มิวสิกด้วย ขอเรียนเชิญพี่ต้อยด้วยนะฮะพี่ต้อยกับพี่อีทด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับขออนุญาตได้เชิญพี่ต้อยแล้วก็พี่มนตรี
ขอเรียนเชิญครับพี่ต้อยกับพี่อีทครับ
ขอเรียน
นะครับ
ขอเรียนครับ
เชิญพี่
จากเวสโซด้วยนะครับ
อีทวงไฟด้วยครับขอเสียงปรบมือ
เอาปรบมือกับพี่อี
แล้วก็
พี่อีท
ทหน่อยแล้
พี่ด้วยครับผมโอ้โห
ว
เรียน
เชิญฮะ
เรียนเชิญพี่หนึ่งสมายบัฟฟาโล
พี่หนึ่งสมัยบัฟฟาโลด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับผมเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวเขาเรียกว่ารีเจนเมืองไทยนะ
ครับ ถือว่าเป็น บุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ในบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทุกคนครับจะได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้และนี่คือปรากฏการณ์เชิญด้านล่างร่วมเขาดาวพร้อมๆกันด้วยนะฮะ
ครับผม ครับ
มาเดี๋ยวรอสัญญาณนิดนึงนะครับ
และ เราจะมานับเขาดาวพร้อมๆกันนะครับ
ครับผม 5 4 3 2 1
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ และนี่คือการร่วมมือกันนะครับระหว่าง Max One นะครับ แล้วก็ M4 Entertainment นะ Max 14 นะฮะ
ครับผม
อ๋อ
อย่างที่บอกเอาไว้ครับว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
ครับ ถูกต้อง
แต่เมื่อกี้นี้ทั้งพี่เวสป้าแล้วก็พี่เติร์กบอกเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
ทุกคนที่อยู่ที่ประเทศไทยแห่งนี้
ครับ
Max 14
แบ็
แม็กกด
ใช่ค่ะ
คโฟที เชิญทางผู้ใหญ่ก่อนเลย
ครับ
ได้แล้ว
ก็เป็นเราจะสร้างงานศิลปะดนตรีและซีรีส์ที่ก้าวไปสู่ระดับอินเตอร์ครับ
ครับก็ส่วนในส่วนของเติร์กถือว่าเป็นตัวแทนของ M-Flow นะฮะรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกเป็นเกียรติมาก เพราะว่าพี่ๆแต่ละคนที่เติร์กได้มีโอกาสร่วมงานเนี่ยถือเรียกได้ว่าเป็น legendary ของเมืองไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่เวสป้าเอ่ยพี่โบ๊ทพี่ โมดวิเลปานะจริงๆพี่โมดกับเติร์กนี่เราเคยทำงานกันตั้งแต่เด็ก ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีโอกาสได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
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 ครับจริงๆ ในส่วนของ M4 Entertainment เนี่ยเราค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการผลิตซีรีส์ละครนะครับ ซึ่งในภายภาคหน้าเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายอาณาจักรในเรื่องของการทำภาพยนตร์ต่อ ในเรื่องของการทำซิทคอมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเรามีในส่วนในเรื่องของการที่ทำเพลงไม่ว่าจะเป็นของบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยก็มีออกมาให้เห็นผลงานผ่านหน้าผ่านตากันแล้วครับ
ครับ Max 14เราก็เน้น ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งหนึ่งก็คือศิลปิน ยุค 90 ยุค 2000 ที่เรารวมตัวกันหลายท่านมากๆ จะมีผลงานดีๆออกมา แล้วรวมทั้งเด็กรุ่นใหม่นะครับที่เราจะส่งเสริมและสนับสนุนต่อไปนะครับเปิดโอกาสให้กับทุกคนครับ
แล้วก็ช่วยทำเพลงให้ทันสมัยแล้วก็พยายามให้โคกันกับทาง โฟ
ครับก็เผื่อตอนนี้ทำงานก็คือว่าแอบคิดแผนในหัวเผื่ออนาคตอาจจะเห็นแบบเป็นวงร็อกแต่ว่ามี
อ่า
น้องๆแบบว่า หน้าหล่อๆสวยๆมาเต้นแจมเหมือนอารมณ์เป็นใช่ครับผม
collab กันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
จริงๆแอบนิดหนึ่งว่าค่อนข้างคาดหวังว่าเราอยากจะได้เพลงจากของทาง Max 14เนี่ยมาประกอบซีรีส์ของเราเพราะว่าหลายเพลงเขาเนี่ยโอ้โห
อือฮึ
ยอดวิวเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็เพราะด้วย
ออกมากด้วยค่ะ
คิดว่าก็น่าจะมีโอกาสที่ให้พี่ๆเขาเนี่ยได้แต่งเพลงลงมาในซีรีส์ให้กับเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของทาง M4 เนี่ยเรื่องศิลปินเราจะผลักดันยังไงมิ้น
ก็จริงๆนะคะก็คือจริงๆแล้ว Max 14 เองเนี่ยค่ะก็มีศิลปินน้องใหม่เนาะหน้าใหม่ที่แบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะคะก็คือเราเนี่ยไม่ได้มีคือทาง Max 14 ไม่ได้มีเพลงแค่เหมือนสไตล์เดียวจริงๆแล้วทำได้ทุกสไตล์ทุกแนวเลยเหมือนกันค่ะของมิ้นท์เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยดูในการปรับบุคลิกเนาะแล้วก็ training น้องๆที่อาจจะทำให้เหมือนสมัยนี้เนาะบางคนก็ต้องแบบอ๋อเต้นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาช่วยดูในการปรับบุคลิกอะไรต่างๆตรงนั้นค่ะ
แล้วก็ช่วยเรื่องสร้างสรรค์เรื่องภาพเรื่อง MV ต่างๆ
อาใช่ค่ะ
ครับผม
โอ
อ๋อ
้ เร็วๆนี้มีแน่นอนนะคะร่วมมือกันทั้งทีแล้ว ศิลปินเบอร์แรกจะเป็นใครไปไม่ได้
<laughs>
บอกเลยว่าได้เพลงจากพี่เวสป้าเพราะมาก
ทำแดนเต้นได้ไหมคะ
อุบไปก่อน มีหลายแนวเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าทาง MaxxFourteen เนี่ยก็ทำหลากหลายสไตล์เนาะค่ะปีนี้มินก็วางแผนว่าอยากจะทำให้เป็นเหมือนวาไรตี้มากขึ้น ให้เห็นหลาย ๆ มุมของมินมากขึ้นในการกลับมาในครั้งนี้ค่ะ
พูดขนาดนี้ไม่ต้องอุบแล้วบอกไปเลย
<laughs>
แล้วจะมีเห็นโอกาสไปเต้นกับศิลปิน
มีไหมคะ
มีแน่นอน
มี
ไม่ได้ฟังแน่นอนครับ
แน่นอน
ได้เห็นอะไรแปลกใหม่นอกกรอบและก็หลากหลายเลยครับ
ค่ะ
ก็จริงๆ เบื้องต้นตอนนี้ที่เราได้มีการจับมือกันนะครับ ทางของ MaxxFourteen เนี่ยเขาก็มีศิลปินอย่างที่พูดเมื่อสักครู่มีศิลปินในค่ายของเขาอยู่แล้วในส่วนของทาง M4 เนี่ยเรามีน้องๆบางท่านที่เป็นนักแสดงมีความเป็นนักแสดงมากกว่าศิลปิน เราก็อยากจะผลักดันให้เขาสามารถร้องเพลงได้ คือให้ครบวงจร ทีเนี้ยทาง MaxxFourteen เนี่ยเขาจะค่อนข้างถนัดในเรื่องของความเป็นร็อก แล้วก็ยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าเพลงร็อกเนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ สามารถใส่ในซีรีส์ได้สามารถออกซิงเกิลได้ แล้วก็ยังเป็นที่ฮอตฮิตอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นน้องๆจาก M4 Entertainment เนี่ยที่เราอยากจะผลักดันให้พี่ๆเขาพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็ศักยภาพ
แล้วก็ส่วนน้องๆรุ่นใหม่นะคะ ถ้าอยากจะเป็นศิลปินมีให้ออดิชั่นแน่นอนค่ะ จริงๆก็จริงๆอะสามารถใครที่มีใจรักค่ะก็สามารถส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอเราร่วมกันแล้วเนี่ยมันไม่จำกัดนะคะแบบความฝันเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีขอบเขต ไม่มีคำว่าอายุเท่าไหร่ แค่คุณแบบอยากจะเป็นและคุณมั่นใจ คุณส่งเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอคุณค่ะ
และสิ่งสำคัญก็คือสัญญานะครับกับส่วนแบ่งของเราเป็นระดับเป็นแบบสากลซึ่งเป็นธรรมที่สุดครับ
ครับ
ฝากช่องทางการติดตาม
เชิญทางพี่ๆก่อนได้เลย
ก็ติดตามทางเพจนะครับของ MaxxFourteen แล้วก็ติดตามทางช่องทางช่อง YouTube ช่องต่างๆ ทุกเครือข่ายของโซเชียลได้เลยครับ
ครับก็ในส่วนของ MFlow Entertainment นะครับ ขอฝาก YouTube MFlow Entertainment ฮะ Facebook แล้วก็ IG MFlow Entertainment ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ